สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Mr. Fight ออนทัวร์ by ซัมซาร่านะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ขอบคุณสถานที่นะครับ ตลาดค่ายเฉลยศึก และร้านโคโค่ริเวอร์แควร์นะครับ ทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ดาร์กแพนเธอร์ครับ
ดาร์กแพนเธอร์อีกแล้วครับ ขอเสียงทีมแพนเธอร์เลยครับ เยี่ยมขวามือครับ
ซาเมืองกาญจน์ครับผม
ซาเมืองกาญจน์เด็กถิ่นครับ เอานะครับ เราจะชกกันด้วยกติกาสากลนะครับพร้อมนะครับเอาเข้ามุมเข้ามุม พร้อมครับ พร้อมนะครับมา เริ่ม เอาครับ พันปะทะการนะครับโอ้ใครจะรู้ใครจะไป เอาเลยดูเสื้อด้วยดูเสื้อด้วย ไปนะไปนะไม่นับไม่นับไม่นับเอามาเอาพร้อมชกไปนะไปนะไม่นับไม่นับเอามาเอาพร้อมชก
ดำเอาดำเอานาทีสุดท้ายแล้วดำ ดำเดินดำเดิน ดำจิ้มดำเอาดำเอานาทีสุดท้ายแล้วดำ
ไปทีนึงไปลุย มันด้วยมันด้วย
ดำเดินดำเดิน
ยกทีนึงทีนึงไป
ดำเอา ดำต้องแยกเลย
เยี่ยมเลยมันมากมันมากมาถ่ายรูปกันถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปคู่นี่หายใจลึกหายใจลึก เอาอะไรพี่ ลึก ขึ้นมาหายใจลึกหายใจลึกไว้หายใจลึกเดี๋ยวรอน้องพิตตี้มา หายใจลึกเยี่ยมเลย อ้าวมีแม่ยกด้วยมีแม่ยกด้วยเอามาถ่ายรูปกำกัน
มากล้องครับตั้งกล้องหน่อยครับ1 2 3ทีครับ เรียบร้อยครับ
โอเคเยี่ยมมาดูแลกันดูแลกัน